เพราะจิตใจนั้นสำคัญ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wellness Illness Podcast ความรู้สุขภาพจิตที่มีทั้งความรู้และ How to ต่างๆ เกี่ยวกับการดูแลจิตใจของตัวคุณเองและคนใกล้ตัวค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหมออังวราเช่นเดิมนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังต่อถึงยาที่จะใช้เกี่ยวกับการรักษาทางจิตเวชในช่วงที่ให้นมลูกไปด้วยหลังคลอดนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยที่มีอาการของโรคไบโพล่านะคะ หรือว่าโรคอารมณ์สองขั้วนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อน คลอด ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์หรือว่าเพิ่งมาเป็นในช่วงที่ตั้งครรภ์หรือว่าหลังคลอดนะคะ ก็ บางท่านเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาในกลุ่มที่ชื่อว่า mood stabilizer หมายความว่าเป็นยาที่จะช่วย คลุมให้อารมณ์อยู่กลางๆ ไม่บวกไม่ลบจนเกินไปนะคะ ก็เลยเรียกว่ายา mood stabilizer ซึ่งยาในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีหลายตัวด้วยกันนะคะ แล้วส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นยา ตัวเดียวกับยากันชักหมายถึงว่ายาบางตัวเนี่ยเป็นยาในกลุ่ม ยาที่ใช้ในโรคลมชักด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณแม่คนไหนที่มีโรคลมชักแล้วต้องกินยากลุ่มนี้อยู่ด้วยก็ลองฟังเนื้อหานี้ไปด้วยเนาะเผื่อได้ใช้นะคะ สำหรับยาที่ ใช้กันบ่อยๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวที่ชื่อว่าวาโพรเอตนะคะ หรือว่าตัวเดพากินนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเข้าไปสู่สมมติคุณแม่กิน 100% เนาะก็จะเข้าไปสู่ลูกประมาณ 1.2% เท่านั้นนะคะ ซึ่ง ตัว ยานี้เนี่ย American Academy of Pediatrics นะคะ ก็คือเป็นองค์กรหนึ่งเนี่ยของแผนกเด็กนะคะ บอกว่าน่ามัน appear to be safe นะคะ ก็คือดูปลอดภัยใช้ได้ แต่ว่าใช้ไปเยอะๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่หนึ่งรายนะคะที่ report มีรายงานมาว่าเจอว่าเขาเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็มีตัวซีดนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คืออาจจะ มอนิเตอร์ ค่าการทำงานของตับแล้วก็เกล็ดเลือดของเด็กทารกไปด้วยระหว่างที่คุณแม่กินยานี้แล้วก็ให้น้ำนมลูกไปด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็คือตัวคาบามาซีปีนค่ะ หรือเทรกิทอลนั่นเอง ตัวนี้เนี่ย จากที่แม่กิน 100% นะคะ ไปสู่ลูกประมาณ 6% ก็คือยังใช้ได้นะ คือน้อยกว่า 10% ซึ่งตัวคาบามาซีปีนนะคะ ก็ได้รับการรับรองจาก American Academy of Pediatrics องค์กรเดิมนะคะ เหมือนเดิมว่ามันก็ดู safe มันดูสามารถใช้ได้ปลอดภัยนะคะ ก็มีแค่2ตัวนี้เองที่ดูเหมือนจะ กินไปด้วยแล้วก็ให้นมลูกไปด้วยได้ ที่เขายอมรับกันนะคะ ส่วนยา mood stabilizer ตัวอื่นๆ อย่างเช่นตัวลิเธียม ตัวโทพิราเม ตัว ลาโมทีจีนเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่แนะนำให้ใช้เนาะ อย่างตัวลิเธียมเนี่ยเข้าสู่คุณแม่กินไป 100% นะคะ เข้าไปสู่ลูก เข้าไปสู่เลือดของลูกเนี่ยประมาณ 30-40% เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงานของต่อมไทรอยด์ที่ผิดปกติไปได้ แต่ก็มีการเก็บข้อมูลนะคะว่าสำหรับคุณแม่ที่กินลิเธียมเนี่ยแล้วก็ให้นมลูกไปด้วย พบว่าถ้าเกิดให้สารน้ำกับเด็กทารกได้เพียงพอเนี่ย ปรากฏว่าผลลัพธ์ กับลูกเนี่ยจะลดลงไปเยอะมากๆเลย ก็คือแสดงว่ามีบางคนก็เสี่ยงจะให้นมลูกไปด้วยขณะกินลิเธียมเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ ต่อไปยาลาโมทริจีนนะคะ ก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่าเข้าสู่เลือดของลูกถึง 30% แล้วก็โทพิราเมตเนี่ยอันนี้มีข้อมูลน้อยมากๆ ดังนั้น 2 ตัวนี้ค่ะ ก็รวมๆแล้วคือไม่แนะนำสำหรับข้อมูลดังกล่าวนะคะ หมอก็เอามาจากงานวิจัยของคุณอีเบอร์แฮนแกรนะคะ ของปี 2006 ก็ดูนานแล้วเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เรื่องของยาใน คุณแม่หลังคลอดในเด็กทารกแรกเกิดเนี่ยค่ะ จะมีการทดลองค่อนข้างน้อย เพราะว่ามันผ่าน ethic ค่ะจริยธรรมยากนะคะ ก็เลยจะมีข้อมูลเท่าที่เก็บได้แบบย้อนหลังเท่านั้น แต่ว่าสรุปแล้วนะคะ ถ้าเป็นผู้ป่วยที่เป็นอาการไบโพล่าเนาะ ก็ต้องอย่าลืมนะว่ายังไงสักการรักษาต้องมาก่อนนะคะ คุณแม่ต้องอาการของโรคทางจิตเวชอันนี้เนี่ยจะต้องสงบนะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าได้คุณแม่ได้ลิเธียมแล้วดีเนี่ย ก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนยาเพื่อที่จะไปให้นมลูกได้นะคะ คือเรียกได้ว่าตาม concept เดิมเลยเนาะ การรักษาโรคของคุณแม่ด้วยยาที่เหมาะสมเนี่ยต้องมาก่อนการให้นมลูกนะคะ แล้วแถมถ้าเกิดให้นมลูกเองเนี่ยคุณแม่จะต้องอดนอนตอนกลางคืนด้วย ซึ่งอย่าง ผู้ป่วยไบโพล่าเนี่ยก็มีความเสี่ยงเนาะ ถ้าเกิดอดนอนเนี่ยสามารถกระตุ้นให้โรคกำเริบได้นะคะ ก็เฝ้าระวังกันตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังกันหวังว่าจะได้รับประโยชน์ไปจากข้อมูลที่เล่าให้ฟังเนาะ นี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับซีรีส์คุณแม่หลังคลอดที่ต้องให้นมลูกแล้วก็ต้องกินยาจิตเวชไปด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนแรกๆนะคะ ก็จะมีทั้ง concept ตอน concept idea ตอนเริ่มเลยแล้วก็กลุ่มยาต่างๆ และที่สำคัญก็คือคลิปนี้เป็นเพียงการบอกข้อมูลเบื้องต้นให้ฟังนะคะ อย่าปรับยาเอง อย่า จัดการเรื่องยาเองโดยที่หลังจากที่ฟังคลิปนี้อย่างเดียวนะคะ ขอให้ไปปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลรักษากันเป็นประจำเนาะว่าอยากจะ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงดี เพราะว่าแต่ละเคสก็ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับฟังกัน สวัสดีค่ะ